สวัสดีค่ะ สวัสดีกันช่วงเช้าๆนะคะ คุณแม่ก็ตื่นเช้าได้ยินเสียงนาตยาร้องไม่รู้ว่าร้องอะไรนะคะ ก็กำลังจะมาเก็บกวาดขยะให้นะคะ ไม่รู้ร้องอะไร นาตยาเป็นอะไร ร้องแต่เช้านะคะ เรียกแต่เช้าเลยไม่รู้ คุณพ่อเอาไปไว้ตรง เป็นอะไรนาตยาเป็นอะไรลูก มาดูกันนะคะ เป็นอะไรสงสัยอยากมาที่ตรงกลางวันแล้วนะคะ ไม่มันไม่เคยให้ห่างไกลขนาดนี้นะคะ กลางคืนคุณพ่อได้ย้ายมาไว้ตรงนี้ตอนกลางคืน เป็นอะไรนาตยาเป็นอะไร ก็จะรกๆนิดนึงนะคะ ต้องขอกราบประทานอภัยพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็ถ้ากลางวันคุณพ่อจะเอามาผูกตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้เอามาผูกนานแล้วตั้งแต่คุณแม่ดูแลเองคุณแม่ก็จะไปว่าเป็นอะไร เป็นอะไรสงสัยอยากไปที่ ไปที่ตรงอยู่กลางวันนะคะ คิดถึงเหรอนาตยาคิดถึงเหรอร้องแต่เช้าเลยอะตั้งแต่ตีห้าเลย เป็นอะไร อยากไปตรงนู้นแล้วเหรอคิดถึงเหรอคะ อยากไปหายางรถนาตยาเหรอ เหรอดูดูเขาฟังนะคะ นาตยาจะไปหายางรถเหรอลูกร้องเรียกเลย ป้าป้าป้าเดี๋ยวแม่เรียกคุณพ่อป้าเรียกคุณพ่อป้า พ่อ พ่อ โอ้ป้าเก็บยางรถป้าถ้าจะไปป้าป้าป้าเก็บยางรถป้า เก็บยางรถมา ห่วงรถนะคะห่วงยางรถนะคะ คุณพ่อก็เอามาผูกไว้เดี๋ยววันเสาร์วันเสาร์จะให้คุณพ่อทำที่นอนให้นะคะ ตรงกลางคืนนะคะ มันหยุดหยุดกับเสา
สวัสดีครับ น้องอาเซียสวัสดีแม่แม่ก่อน
<laughs> เดี๋ยว ให้คุณพ่อย้ายก่อนนาตยาสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็วมาหันหน้ามาเอายางรถมาโอ้ยกลัวคุณพ่อเอายางรถไปมามามา เอายางรถมาเอายางรถมา กลัวคุณพ่อเอายางรถนะคะเอาพ่อไม่เอาหรอกมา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  มาสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว
ดีแม่แม่ตอนเช้าก่อนลูก
ไหนสวัสดีค่ะเช้าเช้าหน่อยเร็วจะลกหน่อยนะคะพ่อพ่อแม่แม่
เช้าสวยๆก่อน สวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
สวยเก่งนาตยาเก่งอ่ะให้รางวัล
<laughs> โอ้ยป้าป้าย้ายไปตรงนู้นปะ คุณพ่อให้มานอนตรงนี้สองคืนแล้วนะคะเรียกสองวันแล้วเรียกพอเช้ามาเรียกเลยนะคะเรียกสงสัยเรียกให้ไปเอาไปย้ายไปอยู่ที่กลางวันนะคะคุณพ่อต้องตื่นแต่เช้ามาวันนี้สาย <laughs> วันนี้ย้ายเขาสายเลยนะคะ นี่นะคะปกติจะผูกตรงนี้นะคะไม่เคยไม่ค่อยให้ห่างไกลเท่าไหร่นะคะนาตยาจะอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของตลอดนะคะถ้าไว้กลางคืนไม่นอนแม่แม่ก็มาดูกลางคืนแล้วไม่นอนแล้วสองคืนนะคะยังไม่นอนสองคืนเลยปกติจะนอนตรงนี้นะคะมันใกล้เสาเกินไปคุณแม่ก็เลย ให้คุณพ่อไปไว้ตรงนู้นกลัวเสาหักนะคะ ดูรีบเร็วๆมาเลยเลยโอ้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 รีบอะไรลูกรีบอะไร ไม่รอคุณพ่อเลย โอ้ยรีบมาอะไรรีบมาอะไร ดูนะคะรีบมาที่กลางวันเลยนะแม่ก็ยังไม่ได้เก็บให้เลยเนี่ย ดูนะคะเมื่อวานเล่นยางรถกระจายเลย แม่ยังไม่ได้เก็บให้เลยโอ้คิดถึงมากดูนะมาถึงแล้ว มาถึงคิดถึงยางรถแน่นอนเลยปกตินะคะถ้านอนถ้านอนตรงนี้นะคะ ถ้าเขานอนตรงนี้คุณแม่ก็จะกองไว้เขาก็จะดึงออกมากระจายฝั่งนี้นะคะ <laughs> กลางวันคุณแม่ก็จะเอามาไว้กองตรงนี้เหมือนเดิมก็เขาจะจะจ่ายกระจายฝั่งนี้ คิดถึงมากเหรอ เออคิดถึงมากวันนี้ต้องเก็บนะคะเดี๋ยวแม่ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดก่อนนะคะก็จะแฉะๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อวานเขาเยี่ยวกันเยอะมากเลยกินกินน้ำเยอะแล้วก็เยี่ยวเยอะนะคะก็จะแฉะๆนิดนึงคุณแม่ก็เดี๋ยววันเสาร์นะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ดีนะคะขอบคุณแม่แม่วาสนานะคะที่มอบคะแนนนะคะ ให้ครอบครัวของน้องน้องนาตยานะคะคุณแม่ก็จะเอาคะแนนไปให้คุณพ่อเอาทรายมาลงซักรถนะคะ เอาลงซักรถก่อนนะคะ มาลงให้สาวๆนะคะเพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดิน ดินแข็งๆนะคะมันไม่ค่อยซึมเท่าไหร่เดี๋ยวจะเอาทรายมากองตรงนี้ก่อน มานะมาเร็วๆๆๆๆเอายางรถเอายางรถเลยมาเก็บยางรถเลยมาเก็บยางรถเลย เร็วๆแม่จะได้ทำความสะอาดเร็ว มาเก็บยางรถก่อน แม่วาสนาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บเลยวันนี้ก็ต้องลกหน่อยนิดนึงนะคะปกติคุณแม่ก็จะเก็บเก็บทำความสะอาดก่อนแล้วก็ค่อยลงให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะคะก็จะ ประมาณนี้นะคะในช่วงเช้าก่อนที่คุณแม่จะมาลงคลิปมาอะไรคุณแม่ก็จะทำความสะอาดก่อนแต่วันนี้นาตยาเรียกเร็วมากเลย <laughs> เรียกเมื่อวานก็เรียกสองคืนแล้วนะคะสองคืนที่คุณพ่อเอาไปนอนตรงนู้นนะคะ สงสัยเขาคิดถึงยางรถเขามาก ก็ไม่ได้นอนสองคืนแล้วก็เดี๋ยววันวันเสาร์คุณพ่อหยุดก็จะให้คุณพ่อรับงานใหญ่เลยทำทำที่ผูกใหม่ ขยับออกมาอีกแล้วก็ เอาทรายมาลงตรงนี้ด้วย เดี๋ยวก็จะได้ทำความสะอาดนะคะ วันนี้ก็ลูกๆอยู่กัน เด็กๆ เด็กๆเด็กๆเด็กๆไปไหนเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็หยุดกันนะคะ คุณแม่ก็จะได้อยู่กับลูกๆนะคะ
แซ่บบ่
เคี้ยวอะไรได้อะไรกิน โอ้ยสับปะรดยังไม่หมดอีกเหรอ หื
แซ่บไหม
กลัว กลัวคุณพ่อเอายางรถ
นาตยาแซ่บไหม
<laughs> กลัวคุณพ่อเอายางรถ
แซ่บไหม
แซ่บ
มาเร็วเร็ว เก็บยางรถเก็บยางรถแม่จะทำความสะอาดเก็บมา เก็บมา เก็บมาเร็ว เก็บ มา มาพี่ มา
เก็บให้หมดเลย นี่นะคะ เมื่อวานก็เล่นกับคุณแม่แล้วพอ คุณแม่ไม่อยู่ไปทำกับข้าวก็มาเล่นทางนี้นะคะ <laughs> ดึงออกมาทางนี้ เอาตรงที่แม่กวาดก่อนพ่อเนี่ยแม่กวาดเอาออกมันจะได้อ่ะขยับมาตรงนี้พ่อขยับมาตรงนี้ นาตยาถึงอยู่แล้วจ้ะนั่นแหละตรงที่ก็กวาดได้แป๊บหนึ่งก็เรียกเรียกไม่หยุดเลยก็เลย มาลงให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะคะ เรียกพ่อเรียกแม่ไปเอาออกมา ก็เช้าเช้าก่อนคุณพ่อไปทำงานนะคะ <laughs> บางวันคุณแม่ก็ช่วงเย็นคุณแม่ก็จะเก็บเลย
เก็บเอาเก็บเก็บไป เก็บเอาสูง
ก็จะเก็บ
สูงสูงสูง
ยางรถนะคะ
วางลง วางลง
อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นกันลูกเดี๋ยวค่อยเล่นกันเก็บก่อนเก็บก่อน แล้วคุณแม่จะได้ทำความสะอาดให้นะคะ น้องบิ๊กซีกับน้องก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบิ๊กซี บิ๊กซีจ๋า บิ๊กซี บิ๊กซีจ๋าบิ๊กซี แม่วาสนานะคะดูสาวๆนาตยาเก็บแล้วค่อยๆเก็บแล้ว วางวางวางดีๆลูกวางดีๆแม่รู้สึกว่า <laughs> พักหลังๆแม่รู้สึกว่าแม่จะปวดเอวแล้ว <laughs> เมื่อวานเมื่อวานก็สั่งคุณพ่อนะคะ
เยอะเยอะไป
สั่งคุณพ่อห้ามเลย เมื่อวานไปเดิน
เก็บ
คุณแม่ก็ทำกับข้าวไม่ได้ไปด้วยนะคะ เมื่อวานให้คุณพ่อกับน้องกวางไปพาไปอาบน้ำแล้วก็พาไปเดินเล่นนะคะ บอกคุณพ่อให้คุณพ่อพาเขาไปเพราะว่าไม่ได้ไปตัดหญ้านะคะ ก็เลยสั่งคุณพ่อไว้ว่าคุณพ่อไม่ต้องเอามาเพิ่มแล้วนะ แม่ไม่ไหวแล้วเวลาเก็บนาตยามีเท่าไหร่ก็เล่นหมดเลย <laughs> เช้าเช้ามาก็เลยเดี๋ยวให้คุณพ่อสั่งเลย ถ้าคุณแม่บอกคุณแม่บอกไม่ได้นะคะ คุณแม่สั่งเขาไม่ได้ นอกจากคุณพ่อนะคะ
วางลง
จะบอกจะคุยกันรู้เรื่องเป็นบางครั้งนะคะ กับนาตยา ถ้าใช้อะไรที่ให้ทำเยอะๆนาตยาจะไม่ค่อยทำนอกจากคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อกับนาตยาก็จะอยู่กันตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตั้งแต่คุณพ่อไม่ยังไม่ได้แต่งงานกับคุณแม่นะคะ ก็จะอยู่กับนาตยาตั้งแต่เด็กเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ พ่อคุณแม่คุณแม่เราซื้อนาตยามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พ่อ
สูง ครับ
คุณแม่ได้นาตยามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ กี่ขวบ
หนึ่งขวบครับ
คุณแม่ก็ได้เอาน้องนาตยามาเลี้ยงนะคะ คุณแม่ของแฟนนะคะ
ไม่พอหรอกมาอีก
คุณแม่ของแฟนเอาน้องนาตยามาเลี้ยงแต่หนึ่งขวบนะคะ ก็อยู่กับแฟนอยู่กับคุณพ่อควานนะคะ มาตั้งแต่หนึ่งขวบเลยนะคะ พอบอกคุณพ่อพอไม่พอหรอกเก็บให้หมดเลยแม่จะได้ทำความสะอาดนะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ จากครอบครัวของเราน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราก็จะมาลงให้พ่อพ่อแม่แม่ดูก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เก็บให้หมดเลย
บ๊ายบายยังบ๊ายบาย
เก็บให้หมดเลยไม่ต้อง <laughs> ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อพ่อแม่ ให้ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะคะ น้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เก็บให้หมดเลยนะ
สูงอีกสูงอีก